รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะนี่คือรายการส่องธรรมกับดิฉันรัตมณีกังวานไกลค่ะพบกันเช่นเคยนะคะในทุกๆเช้าวันหยุดแบบนี้และแน่นอนค่ะว่าเราจะพบกันเช่นเคยกับวัดดีๆที่มีกิจกรรมที่น่าสนใจและรายการของเรานั้นติดตามไป วันนี้มีอะไรบ้างนั้นเชิญค่ะ
สวัสดีครับแฟนรายการส่องธรรม สิงเจียยู่อี่สิ่งนี้หัวใช้ ที่นี่มูลนิธิธนาคารเพิ่มบุญ องค์ตัวเหล่าเอียเจ้าพ่อเสือใหญ่ที่สุดในโลก วันนี้ในเทศกาลตรุษจีน เป็นวันดีอีกวันหนึ่งที่วันนี้เราจะมีการไหว้ทีกง ทีตีแปะบ้อหุกเจ้าซึ่งเป็นวันเทวสมภพของพระองค์ท่าน องค์เหยกอ้วงไต่เทียงจุงก็คือองค์เย็กเซียนฮ่องเต้ วันนี้เป็นวันเทวสมภพของท่านนะครับทางมูลนิธิก็จะมีการจัดไหว้บวงสรวงพระองค์ท่านโดยมีเหล่าสาธุชนหลั่งไหลเข้ามามาไหว้ที่เสามังกร นะครับ ในวาระนี้นะครับที่นี่มูลนิธิธนาคารเพิ่มบุญก็เป็นองค์กรการกุศล จัดตั้งขึ้นมาเพื่อ ช่วยเหลือสังคม ไม่ว่าจะเป็นไฟไหม้น้ำท่วม อุบัติเหตุตามท้องถนนเรามีหน่วยกู้ชีพกู้ภัย ไว้คอยช่วยเหลือ แล้วก็ จัดให้มีใคร ลงศพนะครับบริจาคให้ฟรีพร้อมทั้งเป็นเจ้าภาพ ให้หนึ่งคืน ตามคำร้องขอ สำหรับท่านที่เกิดปีชงนะครับ ก็มาแก้ปีชงได้กับองค์เทพไทยสวยเอียและในวันที่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้ เรียกว่าเทศกาลง่วงเซียว ทางมูลนิธิธนาคารเพิ่มบุญก็มีการจัดไหว้บวงสรวงถือว่าเป็นพระแรกของปี ก็จัดไหว้บวงสรวงเรา องค์ทวยเทพเทวานะครับโดยมีการ ไหว้บูชาถวายสิงโตน้ำตาลเรียกว่าถึงไซนะครับ เหล่าสาธุชนก็ ขอเรียนเชิญนะครับ มาร่วมกับพิธีไหว้ ในเทศกาลง่วงเซียวนะขอกราบเรียนเชิญด้วยนะครับและในวันที่ห้ามีนาคม ก็เป็นพิธีใหญ่วันหนึ่งเป็นวันพญาเสือเปิดปากหลีเอี้ยคุยชุย ครับทางมูลนิธิธนาคารเพิ่มบุญก็จะมีการจัดไหว้บวงสรวงรับการเสด็จ ขององค์พญาเสือ อ่าซึ่งได้จำศีลตลอดทั้งปี ในวันที่ห้าก็จะเป็นวันเปิดปากพญาเสือองค์พญาเสือก็จะลงมาโปรดมนุษย์นะ เหล่าสาธุชนก็จะมารับการเสด็จต้อนรับเราจัดอาหาร หมูดิบไข่ดิบ พร้อมทั้งขนมอาหารข้าวหวาน มาถวายแด่พระองค์ท่าน ถวายให้ท่านและเมื่ออิ่มหนำสำราญแล้วก็ขอให้พระองค์ท่านประทานพรครับเป็นพิธีใหญ่ก็ขอกราบเรียนเชิญด้วยนะครับซึ่งจะจัดในวันที่ห้ามีนาคมนี้ เวลาโดยประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ ท่านที่ไม่ชง จะมาฝากดวงไว้กับองค์ไทซัวเอีย หรือมากราบไหว้องค์เทพเจ้าในมูลนิธิ โดยมีองค์ประธาน ตัวเหล่าเอีย องค์เจ้าพ่อเสือใหญ่ที่สุดในโลกนะครับหรือองค์เทพเจ้าเจ้าพ่อกวนอู องค์เทพไทเสียงเล่ากง องค์เทพนาจา องค์เทพเฮ่งเจีย องค์พระโพธิสัตว์อโลเวติเกสวนกวนอิม จงเจ้าแม่ลิมโกเนีย และอีกหลายๆพระองค์ณมูลนิธิ ธนาคารเพิ่มบุญก็ขอกราบเรียนเชิญครับในเทศกาลตรุษจีนนี้ มากราบไหว้ขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะเพื่อความเป็นสิริมงคลครับโชคดีครับ
เวลาสำหรับรายการนั้นหมดลงแล้วค่ะ แต่เชื่อว่าสิ่งหนึ่งที่ยังคงอยู่เสมอ นั่นก็คือกิจกรรมดีๆที่รายการเราจะแนะนำและท่านผู้ชมรับชมรายการเราย้อนหลังผ่านช่องทางสื่อโซเชียลมีเดียนะคะ วันนี้รัฐมณีกังวานไกลและทีมงานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ